พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ความจริงอยากแลกเป็นภาษาใต้ครับ แต่ว่าเขาใต้ทอดไปทั่วประเทศครับ ทีนี้พี่น้องที่ อยู่ภาคอีสานอยู่ภาคเหนือเนี่ยก็ไม่รู้ฟัง นะครับก็เลยต้องแล่งเป็นภาษากลาง ทีนี้แล้วผมแล่งเป็นภาษากลางพี่น้องไม่ขาดทุน ต่อเดียวแล้วผมแล่งเสร็จพี่น้องขึ้นมาบนเวทีเอาทองแดงกลับไปกัน ได้ไปตำบอกนุ่มจีนได้ ผมนี่ครับดร.ไตรรงค์ไกลๆกันครับ นะครับเวลาแรงนะครับทองแดงมั่งตายมั่งมั่วไปนั่นแล้วครับพี่น้องลองฟังเลยนะครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ความจริง เวลาก็มีการโต้กัน เวลาก็มีการ ให้ผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ไปพูดกันในประเด็นต่างๆของการเมืองเนี่ย หลายครั้งครับผมได้รับมอบจากพรรคให้ไปพูดเพื่อแสดงหลักฐานโต้กับฝ่ายรัฐบาล ถ้าพี่น้องทั้งหลายจำได้เมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้ว คุณสุยุทธ สุธนัทจินดา ช่อง 3ข่าวเด่นเย็นนี้ ก็จับผมไปคู่กับรัฐมนตรีคนหนึ่งครับ คนแถวนี้ครับณัฐวุฒิใสเกลือ ก็จับคู่ให้ไปชนกัน แต่ว่าช่อง 3เนี่ยเขาฉลาด เวลาเขาเชิญเราไปเชิญผมไปเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเชิญใครด้วย เพราะเวลาเชิญณัฐวุฒิไปเนี่ยเขาก็ไม่บอกว่าเชิญสสนิพิฏฐ์ด้วย ผมไปถึงก่อนเวลาครับผมก็นั่งกินกาแฟอยู่ณัฐวุฒิก็มีรถนำนะเป็นรัฐมนตรีนะครับมีรถนำแวบๆมา ผมก็เดินเข้าไปในช่องพบกับสยุทธสุทัศนจินดา ปรากฏว่าณัฐวุฒิตกใจเลยครับ ไม่นึกว่าจะเจอกับผม ทีนี้วันนั้นนะครับเราไปพูดกันเรื่องของการปรองดอง อะไรนะครับณัฐวุฒิมาเหรอครับ อ๋อ มานั่งใกล้ๆขาขวาของผมหน่อยครับ คือที่บอกอย่างนี้เพราะผมถนัดขวานะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนั้นเราไปพูดกันเรื่องของการปรองดอง ถ้าพี่น้องจำได้ถ้าพี่น้องเคยดูช่อง 3เนี่ย ผมบอกว่ารัฐบาลนี้ต้องเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมหรือว่ากฎหมายปรองดอง ณัฐวุฒิบอกว่าไม่มีทาง คุณนิพิฏฐ์พรรคประชาธิปัตย์กลัว คุณณัฐวุฒิบอกว่านี่คงได้ยินผมพูดอยู่ ณัฐวุฒิบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังสร้างความกลัวให้กับประชาชน กำลังหลอกประชาชนว่าอย่าไปสายนี้นะอย่านั่งไปรถกระบวนนี้ไปอย่าเดินทางนี้ข้างหน้ามันมีผีอยู่ ไอ้ณัฐวุฒิว่าอย่างนั้น ว่าเราไปหลอกประชาชนว่าอย่าไปอย่าเสนอกฎหมายปรองดองอย่ายกมือให้กฎหมายปรองดองแล้วก็บอกว่าไม่มีทางที่รัฐบาลจะเสนอกฎหมายปรองดอง ผมบอกณัฐวุฒิว่าณัฐวุฒิรู้จักผมน้อยไปแล้ว ผมนี่เป็นคนไม่กลัวผีนะ ผมนี่เป็นหมอผีนะ ผมนี่เป็นนักปราบผีนะ วันนี้ผมจะมาจับผีให้ดู หลังจากนั้นพี่น้องครับหลังจากมีการโต้เถียงกันว่ารัฐบาลจะเสนอกฎหมายปรองดองหรือไม่ ท้ายที่สุดรัฐบาลก็ได้เสนอกฎหมายปรองดองเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ที่ผมเริ่มต้นบอกพี่น้องอย่างนี้ก็เพราะว่าพี่น้องที่มีใจเป็นกลาง พี่น้องที่ใจกลางกลางพี่น้องว่ารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันต้องเกิดขึ้นมันต้องมีนิรโทษกรรม แต่ว่าคนส่วนหนึ่งมันไม่เชื่อ คนเสื้อแดงไม่ว่าณัฐวุฒิ จตุพรพูดอย่างนั้นมันเชื่อหมด บอกว่าไม่มีปรองดองก็เชื่อแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เกิดกฎหมายปรองดองขึ้น แล้วผมพูดต่อพี่น้องครับผมบอกว่าการเสนอกฎหมายปรองดองเนี่ยรัฐบาลต้องเสนอก่อนปิดสมัยประชุมครั้งนี้ ไม่มีใครเชื่อครับว่าทำไมรัฐบาลกล้าขนาดนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลก็ได้เสนอกฎหมายปรองดองเหมือนที่หมอวรงค์เหมือนที่คุณอรรถวิทย์พูดไปเมื่อสักครู่แล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เขาบอกว่าไม่ทำไม่ทำไม่ทำท้ายที่สุดเขาทำหมดแล้ว เขาบอกไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญไม่มีการแก้มาตรา309พอเราบอกว่าคุณจะแก้309เขาก็เลี่ยงไปก็โกหกไปบอกว่าไม่แก้309แล้วแก้มันทั้งหมดเลย เมื่อแก้ทั้งหมดมันก็คือแก้309ด้วยผมเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นบางคนไม่เชื่อบางคนเชื่อ พี่น้องต้องบริโภคสื่อหลายๆทาง ผมนี่หมดหวังกับคนเสื้อแดงแล้วครับ เพราะเสื้อแดงมันไม่ฟังช่องอื่นเลย นี่ถ้าฟังช่องเราบ้างนะครับผมว่าฉลาดกว่านี้เยอะแล้ว นี่ถ้าเสื้อแดงจะฟังช่องทีนิวเนี่ยนะครับบลูสกายเนี่ยผมยอมติดได้เลยนะครับดาวเทียมเนี่ย ไม่รู้จะฟังหรือเปล่า ให้มันฉลาดขึ้นบ้างครับแต่เอาแต่ครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลายครับในระยะ 2-3 วันมาเนี่ย ในระยะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำเรื่อง2เรื่อง ผมมาบอกพี่น้องว่าผมทำเรื่อง2เรื่อง ถ้าพี่น้องจำได้ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2555 เนี่ย เป็นวันครบ 80 ปี เป็นวันครบ 80 ปีของการมีประชาธิปไตยในประเทศนี้ คนเสื้อแดงไปจัดเวทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีณัฐวุฒิมีจตุพรมีอดิศรมีคนหลายคนไปปราศัยเขาบอกว่า 80 ปีประเทศนี้ไม่มีประชาธิปไตย ผมเคยพูดเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้มันเจ็บอกมาก เลยต้องมาบอกพี่น้องที่สีชนต้องมาบอกพี่น้องทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งผมเจ็บปวดมากกับอดิศรเพียงเกต บังเอิญพี่น้องครับ เวลาผม หาข้อมูลเนี่ยถ้าพี่น้องไปบ้านผมนะถ้าพี่น้องเห็นผมดูช่องแดงอยู่เนี่ยพี่น้องอย่าคิดว่าผมเป็นคนเสื้อแดงนะ เพราะผมต้องการรู้ว่าไอ้ณัฐวุฒิมันพูดว่าอะไร คือเราถ้าไม่แอบดูบ้างเนี่ยเราไม่รู้แต่พี่น้องอย่าไปแอบดูจะนะ <laughs> ผมแอบดูคนเดียวเพราะผมจะรู้ว่าณัฐวุฒิพูดอะไรจตุพรพูดว่าอะไรอดิศรพูดว่าอะไร พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย อดิศรไปพูดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อดิศรถ้าพี่น้องจำได้เป็นหนึ่งใน ผู้ก่อการ กบฏ ถูกฟ้องเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ก่อการกบฏพี่น้องจำได้แล้วหนีไปประเทศกัมพูชา พี่น้องจำได้นะครับ วันที่อดิศรหนีไปที่ประเทศกัมพูชา อดิศรไปแต่งเพลงสรรเสริญไปแต่งเพลงยกย่องฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา แล้วก็ก้มลงไหว้ฮุนเซน แต่ว่าเวลาพวกอดิศรมันไหว้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่ไหว้ที่หน้าอก มันไหว้เหนือหัวเข่าขึ้นมาประมาณ1 คืบครับ ก็พี่น้องเห็นนี่ เวลาสสเสื้อแดงเนี่ยไปประเทศกัมพูชาเนี่ยเห็นไหมครับนั่งกราบฮุนเซน กับพ่อมันก็ไม่เคยกราบอย่างนี้เลย ณัฐวุฒิพวกนี้ครับกราบฮุนเซนใต้เข็มขัด1 คืบเหนือเข่า1 คืบ ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไร ถ้าณัฐวุฒิมาไปถามเองแล้วกันครับ แล้วก็แต่งเพลงยกย่องอดิศรแต่งเพลงยกย่องฮุนเซน แล้วท้ายที่สุดอดิศรไปพูดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยว่า ประเทศเราไม่มีประชาธิปไตย อดิศรบอกว่าต้องการให้ประเทศนี้คือประเทศไทย มีสถาบันหลักผมไม่บอกว่าคืออะไร ต้องการให้สถาบันหลักของประเทศนี้เป็นเหมือนประเทศกัมพูชา พี่น้องทั้งหลายครับ ถ้าสิ่งที่อดิศรพูดมันหมายถึงกษัตริย์ของกัมพูชา กษัตริย์ของกัมพูชาไม่ได้มีการสืบสันตติวงศ์ แต่พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเป็นพระมหากษัตริย์ที่สืบสันตติวงศ์คือสืบทอดกันมา แต่ว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศกัมพูชาก็มาอย่างไร พระมหากษัตริย์ของประเทศกัมพูชามาจากการเลือกของคน7 คน คน7 คนเท่านั้นแหละครับเลือกว่าควรจะมีใครเป็นพระมหากษัตริย์ นี่ผมคิดว่าถ้าอดิศรมันอยู่กัมพูชานานๆเนี่ยมันน่าจะได้เป็นกษัตริย์กัมพูชาแล้วครับ ผมก็อยากให้เป็นกษัตริย์กัมพูชาเพราะมันได้ออกจากประเทศนี้ไป มันจะไม่ได้หนักแผ่นดิน ไปเป็นกษัตริย์กัมพูชาเลย ที่อดิศรพูดอย่างนั้นผมเจ็บปวด เขาบอกว่าอยากให้สถาบันหลักของประเทศไทยเหมือนประเทศกัมพูชาผมเจ็บปวดผมขมขื่นผมปวดใจกับเรื่องนี้มากผมคิดว่าพี่น้องทั้งหลาย ที่รักสถาบันหลักของประเทศก็เจ็บปวดกับคำพูดนี้ ผมเป็นคนที่มีความอดกลั้นน้อย ผมไม่เหมือนท่านนะ ผมนี่เป็นคนที่มีความอดทนน้อย เมื่อวานผมไปแล้วครับ ผมไปพบอัยการสูงสุดเพื่อให้ถอนประกันอดิศรเพียงเกษแล้วครับ ไอ้หมอนี่มันต้องอยู่ในคุก มันไม่ควรอยู่นอกคุก แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปถอนประกันอดิศรเพียงเกษ เมื่อวันที่13ศุกร์13เขาตัดสินเรื่องศาลเรื่องรัฐธรรมนูญ ฝรั่งก็บอกว่า ศุกร์13นี่วันไม่ดี ผมก็ถือเรื่องนั้นแหละครับ พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินปั๊บพี่น้องครับ ก่อนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนี่ ถ้าพี่น้องดูโทรทัศน์ พี่น้องเปิดหนังสือพิมพ์อ่านนี่ พี่น้องจะเห็นว่าคนคนหนึ่งชื่อว่านายก่อแก้วพิกุลทอง เป็นสสพรรคเพื่อไทย เป็นหนึ่งใน19คนที่ถูกข้อหาก่อการร้าย ก่อแก้วนั่งแถลงข่าวที่รัฐสภา บอกว่าพี่น้องครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในวันที่13เนี่ยไม่ถูกใจคนเสื้อแดง ก่อแก้วบอกว่าจะเกิดสงครามกลางเมือง และก่อแก้วบอกว่าพี่น้องทั้งหลาย นี่ผมพยายามพูดเนี่ยเหมือนก่อแก้วนะแต่ยาวผมเข้าคุกนะ ไอ้ก่อแก้วบอกว่าพี่น้องครับถ้า ศาลตัดสินไม่ตรงใจคนเสื้อแดงอาจจะเกิดสงครามกลางเมือง แล้วให้พี่น้องเตรียมเงินสดไว้ เพื่อจะเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น ก่อแก้วบอกว่าคนเสื้อแดงอาจจะไปจับศาลเป็นตัวประกัน มันข่มขู่ศาล พี่น้องทั้งหลายครับผมทนไม่ได้ครับ ผมไปยื่นคำร้องต่ออธิบดีศาลอาญาศุกร์13ถือฤกษ์นั่นแหละครับ ไปยื่นหนังสือต่ออธิบดีศาลอาญาขอให้ถอนประกันนายก่อแก้วพิกุลทอง พี่น้องครับ ศาลอาญารับหนังสือผมปั๊บนัดไต่สวนแล้วครับวันที่9สิงหาคมนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันที่9สิงหาคมเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นวันดีสำหรับพี่น้องทั้งหลายด้วย วันที่9สิงหาคมเนี่ย ผมอยากเห็นนายก่อแก้วพิกุลทองเดินคอตกเข้าไปในคุกอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องทั้งหลายครับนี่เหลืออีกคนหนึ่งผมเกรงใจพี่น้องสีชน ผมเขียนจดหมายถึงอธิบดีศาลอาญาเสร็จแล้วครับ ผมเกรงใจพี่น้องสีชน ว่าไอ้คนคนนี้มันควรจะเข้าไปอยู่ในคุกด้วย นี่ถ้าพี่น้องอนุญาตนะ วันจันทร์เนี่ยผมจะไปยื่นหนังสืออยู่ในมือผมแล้ว ผมพี่นี่เกรงใจนะครับ เกรงใจแต่ว่าพี่น้องทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเกรงใจพี่น้องอย่างไรก็ตาม เที่ยวนี้ผมขัดใจท่านแล้วล่ะ จตุพรโดนไปแล้ว ผมขัดใจพี่น้องสีชน ขัดใจพี่น้องทั่วประเทศผมจะไปยื่นถอนประกันณัฐวุฒิใสเกลือด้วยครับ พี่น้องทั้งหลายครับที่ผมบอกพี่น้องอย่างนี้นี่ เราสู้ตามกติกา เราไม่เคยบอกพี่น้องว่าพี่น้องครับ เอาน้ำมันมาคนละลิตรเผามันเลยเราไม่เอาอย่างนั้นนั่นมันคือการทำผิดกฎหมาย แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คนเสื้อแดงทำผิดกฎหมายคุณต้องเข้าคุก ผมนี่เป็นทนายความและผมเอาคนเข้าคุกไปเยอะแล้ว แล้วชีวิตผมนี่มันไม่ยากหรอกครับเอาณัฐวุฒิเข้าคุกอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย ผมทำได้ นี่ไม่ได้ขู่ณัฐวุฒินะ แต่ผมพูดจริงๆ เพราะนั้นพี่น้องครับที่ผมเรียนพี่น้องมาทั้งหมดอีก พี่น้องที่นี่ผมไม่กังวลนะครับ พี่น้องต้องเลิกกลัวเสื้อแดง ผมบอกว่าคนที่ดูอยู่ทางข้างบ้านบางทีก็กลัวเสื้อแดง เพราะว่าพวกเสื้อแดงเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยพวกเราบอกแล้ว เวลาใส่เสื้อสีแดงและเขียนคำว่าไพร่ที่หน้าอกนี่ ขับรถฝ่าไฟแดงนี่ ตำรวจเสือกไม่จับซะอีก ไม่ใช่ตำรวจที่นี่ครับ ตำรวจที่อุดรขอนแก่นนู่น ตำรวจกลัวไพร่ คุณอัจวิทย์พูดไปสักครู่แล้วครับประเทศนี้มันไม่มีไพร่แล้ว มันมีเสรีชน แต่ว่าประเทศนี้มันมีกระบวนการค้าไพร่ มันมีหัวหน้าไพร่ แล้วถือประโยชน์จากไพร่ หัวหน้าไพร่เบอร์ใหญ่ตัวใหญ่ที่สุดคือไพร่ที่ชื่อว่าไพร่ทักษิณชินวัตร พี่น้องทั้งหลายครับ ไพร่ทักษิณพูดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วที่ประเทศอินโดนีเซีย ไปพูดน้ำหูน้ำตาไหลที่อินโดนีเซีย ไพร่ทักษิณบอกว่าเขานี่ไปได้ทั่วโลกแล้วเดี๋ยวนี้ เหลือประเทศเดียวที่เขาไปไม่ได้คือประเทศไทย ก็ไม่มีใครห้ามนี่ครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ คนสัญชาติไทย กฎหมายเนี่ยคุณอาจวิทย์อธิบายได้เลย คนสัญชาติไทยไม่ว่าพี่น้องจะไปอยู่ที่ไหน ไม่สามารถห้ามคนสัญชาติไทยเนี่ยเข้าประเทศไทยห้ามไม่ได้ แต่ว่ากฎหมายห้ามคนสัญชาติไทยออกนอกประเทศได้ สมมติคุณไปยิงก็ตายที่อเมริกา เขาตามจับคุณที่อเมริกาเนี่ยคุณเข้าประเทศไทยได้ เมืองแม่เมืองที่ตัวเองถือกำเนิดเนี่ยกฎหมายห้ามเข้าเมืองแม่ไม่ได้ วันนี้ไม่มีใครห้ามทักษิณเข้าบ้านเลย แต่มันมีข้อแม้ว่าทักษิณหัวหน้าไพร่ ถ้าคุณเข้ามาบ้านของคุณที่ประเทศนี้คุณต้องติดคุกก่อน2 ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ยอมติดคุกครับเลยไปขับเครื่องบินเวียนอยู่แถวๆนี้ครับ นี่ถ้าขับเครื่องบินเวียนไปพัทลุงผมจะยิงให้ดูเลย ยิงกับหนังสติ๊กครับ เราทำผิดกฎหมายไม่ได้เรายิงกับอย่างอื่นไม่ได้เรายิงกับหนังสติ๊ก ผมบอกพี่น้องว่าประเทศนี้ห้ามคนสัญชาติไทยเข้าประเทศห้ามไม่ได้ แต่ว่าห้ามคนสัญชาติ นี้ประเทศนี้ห้ามคนสัญชาติไทยออกนอกประเทศได้ จำได้ไหมล่ะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปอยู่ต่างประเทศสหลายปี กลับมาเมืองไทยทำเป็นซ่า รูปที่เคารพไม่เคารพ แสดงอาการที่ไม่เหมาะสมต่อรูปที่คนไทยเคารพสักการะ อียายนี่ก็แม่ออกนอกประเทศแล้วครับ เขาขังไว้เมืองไทยแล้วครับ เขามา2 คนมาจากต่างประเทศเป็นคนไทย มาเมืองไทย2 คนสามีมาด้วย ทำความผิดแล้วอ้างว่าตัวเองเสียสติ มันไม่ฉลาดนะครับพวกเสื้อแดงนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำความผิดอย่างไรก็ตามแล้วคุณไปอ้างกับตำรวจว่าดิฉันเสียสติ ผมบอกให้ครับพี่น้องครับคนบ้าเนี่ยก็ไม่ขึ้นเครื่องบินครับ ถ้าเอายายนี่ซึ่งถือว่าแกบอกว่าแกเป็นคนบ้าเนี่ยขึ้นเครื่องบิน ถ้ามันเกิดบ้าขึ้นมาแล้วไปขับเครื่องบินแล้วไม่ตายทั้งลำเหรอครับ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาไม่ให้ออกนอกประเทศแล้วก็ขังอยู่ประเทศไทยส่วนสามีของเขาไปแล้วครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นแผนการร้ายของสามีผู้หญิงคนนี้ เพราะตัวเองต้องการกลับประเทศไปมีเมียน้อย แล้วให้ขังเมียไว้ที่ประเทศไทย ไอ้นี่ครับผมบอกว่าคนเสื้อแดงมันต้องฟังผมพูดบ้าง ถ้าก็ฟังผมพูดก่อนนี่ไม่มีใครเอาสามีก็ไปหรอกครับ แต่ว่าถ้าก็ไม่ฟังผมพูดตอนนี้แฟนก็ไปอยู่อเมริกาสบายไปแล้วครับมีเมียน้อยไปแล้วตัวเองก็ถูกขังอยู่เมืองไทย สมมุติว่าศาลตัดสินจำคุก สัก2 ปี 3 ปีแล้วจะขึ้นเครื่องกลับไปต่างประเทศ กัปตันก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องอีกเพราะคุณยังบ้าอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปกลับอเมริกาเนี่ยต้องมาที่สีชนเลยครับนั่งเรือพายไป พี่น้องค่อยไปส่งแล้วกันครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ เพราะนั้นวันนี้ไม่มีไพร่แล้ว ประเทศนี้เป็นประเทศเสรี มีเฉพาะเสรีชนไม่มีไพร่ไพร่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรไพร่มันเกิดขึ้นก็เพราะคนที่พลายดำคนที่นี่ ไอ้ณัฐวุฒิผมเรียกไอ้ผมไม่ควรเรียกไอ้เลยจริง พระนาท่านณัฐวุฒิแหม ต้องกลับไปล้างปากอีกแล้ววันนี้ เตรียมยาล้างปากไปแล้วครับวันนี้หนึ่งลิตรเลยแล้ว ณัฐวุฒิใสเกื้อ เป็นคนพูดครับเมื่อมีนาคม 2552 บอกว่าประเทศนี้ต้องสู้กันระหว่างไพร่กับอำมาตย์ แล้วไพร่กับอำมาตย์มันเกิดติดขึ้นมา คนส่วนหนึ่งเกิดชอบใจไพร่ขึ้นมาเมื่อเขียนหน้าอกก็เป็นไพร่ ไพร่ไม่มีครับ พี่น้องทั้งหลายครับประเทศนี้มีการเปลี่ยนแปลงระบบของไพร่กับระบบของทาส ผมกำลังจะจบใน5 นาทีนี้แล้วครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลิกทาส พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลิกทาสเมื่อวันที่1 เมษายน 2448 แต่ว่าทาสเมืองไทยนี่ก็แปลกครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5บอกว่าต่อไปนี้พระทาสได้เลิก แนะนำว่าต้องเลิกทาสแต่ว่าทาสบางคนนะครับเขาอยู่กับเจ้านายเขามีความสุขเขาไม่ยอมเลิก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5บอกว่าบ้านเมืองมันทันสมัยมีทาสไม่ได้ก็บังคับเลยครับว่าตั้งแต่วันที่1 เมษายน 2448 บ้านไหนยังมีทาสอยู่เนี่ยจะจับเจ้าของบ้านมาติดคุกเลย หลังจากนั้นทาสก็หมดไปจากประเทศนี้ พี่น้องทั้งหลายครับพอเลิกทาสเสร็จสิ้นเรียบร้อยมันมีคนอยู่อีกประเภทหนึ่งครับ คือไพร่ ไพร่คืออะไรครับ ไพร่คือทหารครับ คุณอัจฉวิทย์พูดไปสักครู่ครับ แต่ว่าบ้านเราก็ว่าไพร่เพราะไพร่มันไม่รู้มันลืมมันนานนะ พอเขียนคำว่าไพร่ขึ้นมาดีว่าเขียนไพร่หน้าอกตำรวจไม่จับ มันก็เลยมีกระบวนการค้าไพร่ขึ้นมา ไพร่คือทหารครับ แล้วพี่น้องทั้งหลายเนี่ยผมพูดกับพี่น้องเสื้อแดงครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ว ว่าประเทศนี้ไม่มีไพร่ที่เป็นผู้หญิง เพราะอะไรครับเพราะไพร่คือทหารประเทศนี้ไม่เคยเอาผู้หญิงเป็นทหารเลย ไม่มีการเกณฑ์ผู้หญิงเป็นทหาร ผู้ชายก็เกณฑ์เป็นทหารอายุ20ปีต้องไปเกณฑ์ทหารประเทศนี้ประเทศไทยมีอายุ763ปี ประเทศนี้มีอายุ763ปีประเทศนี้ไม่เคย เกณฑ์ผู้หญิงเป็นทหารครับ ไม่มีเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีครับเว้นแต่ท่านสมัครใจ แต่จะบังคับว่าผู้หญิงต้องเป็นทหารไม่มี พี่น้องอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วท้าวสุรนารีล่ะ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรล่ะ มีบางจังหวะเท่านั้นของประเทศที่มีผู้หญิงเป็นทหาร ผู้หญิงจะเป็นทหารได้เมื่อผู้ชายไม่สามารถทำหน้าที่ได้ที่โคราช เจ้าเมืองไม่สบายไม่มีเจ้าเมืองที่ภูเก็ตเจ้าเมืองตายขึ้นมา คุณหญิงมุกคุณหญิงจันทร์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเลย เกณฑ์ผู้หญิงไปสู้กับพม่าแล้วก็ชนะ ผู้หญิงจะเป็นทหารเมื่อผู้ชายไม่สามารถทำหน้าที่ได้ เพราะนั้นผู้หญิงทั้งหลายนี่ผมพูดกับไพร่ที่เป็นผู้หญิง ที่ท่านยังมีเสื้อสีแดงอยู่ที่บ้านแล้วเขียนที่หน้าอกว่าไพร่นะ คืนนี้ถ้าฟังผมแล้วเข้าใจแล้วไปเผาเสื้อนั้นเสีย ไปเผาเสีย เพราะไพร่ผู้หญิงมันไม่มีมีเฉพาะไพร่ที่เป็นผู้ชาย แต่เราถูกหลอก พี่น้องครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เลยบอกว่าวิธีการแก้ให้ไม่ให้ประเทศนี้มีไพร่ก็ทำยังไง เขาออกกฎหมายผมเริ่มต้นบอกกับพี่น้องว่าไพร่ก็คือทหาร ร้อนการยกเลิกไพร่ก็คือออกกฎหมายว่าด้วยการเกณฑ์ทหาร พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ออกกฎหมาย ว่าด้วยการเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่3กันยายน 2448 บังคับว่าต่อไปนี้คนไทยอายุ20ปีต้องเป็นทหารเป็นทหาร2ปีและเป็น กองหนุนชั้นที่1 10ปีเป็นกองหนุนชั้นที่2 5ปีรวมแล้ว17ปีเพราะนั้นวันที่3กันยายน 2448 ประเทศนี้ ไม่มีไพร่ แต่ว่าเมื่อมีนาคม 2552 ณัฐวุฒิใสเกื้อ ไปสถาปนาไพร่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไพร่หมดไปจากประเทศนี้แล้ว70กว่าปีครับ พี่น้องทั้งหลาย บ้านเมืองนี้คือเสรีชน ปลดปล่อยความรู้สึกจากการเป็นไพร่ออกมาแล้วเป็นเสรีชนเมื่อท่านปลดปล่อยความรู้สึก จากความเป็นไพร่ออกมาไม่ต้องเลือกผมก็ได้ ไม่ต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้แต่ขอให้ท่านเป็นเสรีชน ท่านทั้งหลายครับที่ฟังผมอยู่ อย่าให้ณัฐวุฒิอย่าให้จตุพรอย่าให้วีระ เป่านกหวีดเรียกท่าน เมื่อไรก็ตามที่เขาเป่านกหวีดแล้วท่านไปชุมนุมตามเสียงนกหวีดนั่นแหละครับท่านก็คือไพร่ที่เขาสถาปนาขึ้นมา อย่าให้เขาเป่านกหวีดครับเราเป็นเสรีชนตัดสินใจในสิ่งที่ดีกับบ้านเมือง พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อท่านเป็นอิสระจากความรู้สึกเหล่านั้นแล้วท่านจะไปเลือกพรรคการเมืองไหนไม่ว่ากัน แต่ว่าสุดท้ายที่ผมเรียนพี่น้องว่า เลิกกลัวเสื้อแดง ถ้าพี่น้องยังกลัวเสื้อแดงแล้วคิดว่าเสื้อแดงคนไหนหรือว่าตัวไหนมันรังแกท่าน บอกผม ผมจะสู้กับเสื้อแดงให้ดูครับ ผมกำลังจะจบแล้ว ทีนี้เวลาผมจะจบนี่ผมต้องโชว์ความหล่อนิดหน่อย ผมอยากให้กล้องนี่ ฉายมาที่หน้าของผมเนี่ยเพื่อให้เสื้อแดงที่นั่งฟังอยู่ทั่วประเทศได้ยินสิ่งที่ผมจะพูด กำลังบอกว่าต่อไปนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ถ้าเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อสีชมพูเสื้ออะไรก็ตามทำผิดกฎหมายผมจะจัดการให้กฎหมายบังคับคนเหล่านั้น แต่ที่ฝากมากที่สุดวันนี้บอกเสื้อแดงที่นั่งฟังผมอยู่แล้วเริ่มชอบผมบ้างแล้ว กำลังบอกกับคนเสื้อแดงทั้งหลายว่า ไม่อยากจะพูดแบบ หยาบๆไม่อยากจะพูดว่ากูไม่กลัวมึงอะครับจะพูดยังไงดีอะครับ ผมกำลังบอกว่า ผมไม่กลัวคุณ หน้าของผมนี่แหละ จะสู้กับคุณ ณัฐวุฒิมายังไม่มาใช่ไหม แสดงว่าณัฐวุฒิไม่มาแล้วกลัวขาขวาของผม พี่น้องทั้งหลายครับ พบกันในโอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการขอบพระคุณครับสวัสดีครับ